ฐานคิดของกองทุนสื่อเนี่ย คือเราเชื่อในอิทธิพลของสื่อว่ามันมีผลกระทบต่อคน และสังคม อันนี้เป็นวิธีคิดขั้นพื้นฐานเลย เราจึงเชื่อว่าถ้าสื่อดีเนี่ย สังคมก็จะดี ถ้าสื่อแย่เนี่ยสังคมก็จะแย่ แล้วมันก็เป็นอย่างนั้นจริงๆเพราะฉะนั้นเนี่ยชื่อของเรามันก็บอกชัดเลยว่า เราคือกองทุนพัฒนาสื่อปลอดภัยและสร้างสรรค์ แปลว่า ในโลกความเป็นจริงเนี่ยสื่อมันมีทั้ง ปลอดภัยไม่ปลอดภัยสร้างสรรค์ไม่สร้างสรรค์สื่อด้านลบสื่อด้านบวกสื่อที่มัน พร้อมที่จะทำลายศักดิ์ศรีความเป็นมนุษย์ทำให้คนหดหู่ทำให้คนซึมเศร้า ในทางกลับกันก็สื่อก็ทำให้คนมีกำลังใจทำให้คนยิ้มได้ทำให้คนที่ท้อแล้วก็ลุกขึ้นมาสู้แต่ว่าพื้นฐานจริงๆเนี่ยเราต้องการปูพื้นฐานว่าคนในสังคมเนี่ย จะต้องเข้าใจสื่อก่อน เพราะทุกคนอยู่กับสื่อเนี่ยเพราะฉะนั้นถ้าคุณไม่เข้าใจสื่อเนี่ยมันจะยากมากในการที่ คุณอาจจะไม่เข้าใจโลกแล้วก็ไม่เข้าใจข้อเท็จจริงที่เกิดขึ้นในสังคมและอาจจะถูกหลอกได้ง่าย เพราะฉะนั้นพื้นฐานของเราก็คือว่าทำให้คนเข้าใจสื่อทั้งในโลกชีวิตจริงในโลกออนไลน์ในโลกไซเบอร์เนี่ยมันก็ไม่ใช่มีแต่สื่อแย่ๆมันมีสื่อดีๆให้ผู้คนในสังคมเนี่ยได้เลือกที่จะเปิดรับด้วย อันเนี้ยเป็นสิ่งที่เราเชื่อมากเลยนะเราเชื่อว่าวันเนี้ย อิทธิพลของสื่อมันมีมากกว่าหลายองค์กรหลายกลไกมากลองหลับตานึกง่ายๆนะว่าเวลา เราเข้าสู่กระบวนการเรียนรู้ตั้งแต่เราเกิดจนเราเป็นผู้ใหญ่เนี่ยเพราะฉะนั้นเราจึงมีความเชื่อและเป็นสโลแกนของการทำงานของกองทุนเลยว่าสื่อสร้างสรรค์เนี่ยมันเปลี่ยนแปลงสังคมได้ เราจึงทำทุกวิธีการในการที่จะทำให้มีสื่อสร้างสรรค์ให้มากที่สุด นะครับคนอยู่ในชนบทนะครับเรื่องราวดีๆในชนบทในชุมชนในหมู่บ้านเนี่ย เราอยากเห็นเรื่องราวเหล่านั้นถูกถ่ายทอดออกไป ของดีที่มีอยู่อาจจะขายได้ในวงจำกัดแต่พอผ่านสื่อเนี่ย มันขายไปทั่วโลก นี่มันทำให้เกิดอะไรขึ้นมันทำให้เกิดเศรษฐกิจง่ายๆเลย นะครับเรื่องบางเรื่องเนี่ยคนแบบมองข้ามมีคนคนหนึ่งเนี่ยลุกขึ้นมาทำคอนเทนต์เล่าเรื่องมานะครับคนหันกลับมามองสิ่งที่มันถูกละเลยก็กลายเป็นสิ่งที่ให้ความสำคัญเพราะฉะนั้นในวันที่เราอยู่กับสื่อตลอดเวลา ยี่สิบสี่ ชั่วโมงนะครับจริงๆอยากจะย้ำตรงนี้ด้วยว่าทุกคนต้องเชื่อว่าสื่อมีผลกระทบกับเราแล้วสื่อดีๆเนี่ยมันสร้างการเปลี่ยนแปลงให้สังคมได้อันนี้เป็นหัวใจในการทำงานของกองทุนสื่อ เพราะฉะนั้นก็อยากเชิญชวนทุกคนนะครับว่าทุกวันนี้เนี่ยทุกคนเป็นสื่อได้จริงๆทุกคนสามารถที่จะสร้างคอนเทนต์ได้ด้วยตัวเองด้วยเครื่องมือสื่อสารง่ายๆด้วยสมาร์ทโฟนแล้วขอให้ท่านเชื่อว่าด้วย เรื่องราวดีๆอยู่ใกล้ตัวท่านเรื่องที่ท่านรู้เรื่องที่ท่านถนัดเรื่องที่ท่านทำมานานแสนนานแล้วเนี่ย เล่าเรื่องเหล่านั้นออกไปเนี่ยมันจะเป็นคอนเทนต์ดีๆที่สร้างแรงจูงใจให้กับผู้คนแล้วก็สร้างการเปลี่ยนแปลงให้สังคมได้อย่างแท้จริงครับ เราเชื่อว่าโลกยุคใหม่มีความสลับซับซ้อนมาก การผลักดันหรือขับเคลื่อนสังคมเนี่ยบางทีภาครัฐอย่างเดียวยากมากเนาะ การใช้มาตรการทางกฎหมายหรือแม้แต่การใช้งบประมาณก็ยังไม่มีหลักประกันเลยว่าจะประสบความสำเร็จ แต่เราก็เชื่อว่ากลไกหนึ่งที่สำคัญมากๆก็คือพลังอำนาจของสื่อ เพราะฉะนั้นเราจึงมุ่งหวังมากนะครับในการที่จะส่งเสริมสนับสนุนการพัฒนาสื่อปลอดภัยและสร้างสรรค์ตั้งแต่สร้างคนสร้างสื่อ นะครับสร้างแหล่งเรียนรู้แล้วก็เปิดพื้นที่ให้ทุกคนเนี่ยได้เข้ามาพัฒนาศักยภาพของตนเองในการที่จะสร้างตนเองขึ้นเป็น ผู้ผลิตสื่อที่มีศักยภาพและมีคุณภาพเราเชื่อว่าตราบเท่าที่สังคมมีคนที่เข้าใจสังคมและรู้จักใช้สื่อเนี่ยถึงวันนั้นเนี่ยสื่อมันจะสามารถเปลี่ยนแปลงสังคมได้อย่างแท้จริง